สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข้อปลาก๋อยข้อไก่เชิงทุกท่านนะครับ ที่มารับชมช่อง YouTube จิ๊บ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับนะครับ เป็นวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นคลิปล่าสุดนะครับ ก็สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ลงแจ้งไปนะครับ ว่าเอ่อส่งไก่ไปแล้วลูกค้า บ่พร้อมรับนะครับ หรือว่าเพิ่นบ่พร้อมทางบ้านเพิ่นบ่พร้อมให้เลี้ยงนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็มี พี่ทางระยองนะครับเพิ่นปิดไปนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเส้นทางการส่ง เดินทางไประยองนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ พี่ สาวทางระยองนะครับเพิ่น ได้ทำการปิดให้คุณพ่อนะครับ ก็ไก่ก็น่าสิออกเดินทางจาก จุดพักไก่นะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็สิฮอดประมาณมื้ออื่นนะครับจังไดก็มีรถส่งไก่ทุกทีมงานส่งไก่เพิ่นสิโทรหาอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าผมผมก็แจ้ง แจ้งที่อยู่ที่รับไปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ พี่น้องที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ผมก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้ความสนใจนะครับ ไก่ผู้เมียนะครับรุ่นหกเดือนคู่นี้นะครับ ก็ขอแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ก็ได้ได้ปิดนะครับได้ปิดไปแล้วนะครับได้เปลี่ยนเส้นทางการส่งไป จังหวัดระยองแล้วนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแล้วก็พี่น้องที่สนใจทุกท่านครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็มีคู่ใหม่มานำเสนอนะครับ มานำเสนอ อ่าเป็นคู่ผู้เมียคือกันนะครับ ตัวผู้สีประดูแดงนะครับ สีประดูแดงตัวเมียสีสีดำนะครับ สีดำนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ไก่ผู้ก็ประมาณรุ่น หกเดือนนะครับห้าหกเดือนละนะครับ ส่วนตัวเมียก็เป็นไก่สาวนะครับ เป็นไก่สาวพร้อมไข่คือกันนะครับหกเดือนนะครับ พี่น้องท่านใดที่เอ่อ รอเอ่อ รอได้นะครับ ไก่ผู้ อ่ารอให้มันเต็มร่างเต็มนุ่มนะครับก็ ทักมาได้ครับ ตัวนี้คู่นี้นะครับอ่าผมก็จะเปิดให้ราคาสี่ใบเท่าหาใบแดงนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ตัวตัวเมียนี่ผมเห็นเตะแล้วนะครับ เห็นเตะแล้วแข้งนี่ตึบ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 ดีนะครับ คือแข้งโซโล่แข้งรั่วนะครับตึบตึบตึบดีนะครับ ส่วนตัวผู้ก็เห็นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ว่าก็บ่พลาดแน่นอนนะครับ ก็จับเขาเป็นเซตผสมให้นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจสอบถามเข้ามานะครับ ตัวผู้ก็เต็มเต็มโค้งกับประมาณสองกิโลเจ็ด สองกิโลแปดได้นะครับ ถ้าเต็มโค้งนะครับ ประมาณนี้นะครับสองหก สองเจ็ดนะครับ ไปหาสองแปดนี่แหละนะครับ จังใดก็ทักเข้ามาเบิ่งรูปได้ได้ก่อนนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับคู่นี้นะครับ มีรูปทั้งสองนะครับ ตัวผู้ตัวเมียคู่นี้นะครับ ตัวผู้เป็นสีสีประดูแดงเข้มๆนะครับ สีประดูเม็ดบักขามนะครับงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า นะครับ แบ่งสีใบเท่าหาใบแดง พร้อมค่าจัดส่งนะครับ หรือราคาต่อรองกันได้คุยกันได้นะครับ ผมบอกบ่ยากนะครับ ก็คือในภาคอีสานเฮาก็ บอกกันได้นะครับ ก็คู่นี้นะครับ เหมาะนะครับเหมาะสำหรับตั้งสายตั้งเราตั้งกอนะครับ พี่น้องท่านใดที่เอ่อ อยากเอาไปตั้งสายอยากเอาไปทำเราทำกอนะครับผมก็มีมาแนะนำคู่นี้คู่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวเมียนะครับก็ยังมีหลายตัวนะครับมีหลายตัวอยู่นะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากได้ตัวเมียอยู่เดียวหรือว่ามีพ่อพันธุ์อยู่แล้วนะครับ ก็ ลูกตัวเมียลูกสาวดูสลัวยังยังหลายตัวอยู่นะครับมีแต่ตัวงามนะครับมีแต่แม่งามนะครับจับสวยจับยาวนะครับ ส่วนตัวเมียนี่พี่น้องท่านใดที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เข้ามาได้ครับเบอร์ที่ผมให้ไปแหละครับเบอร์โทรผมเองนะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้านะครับเป็นลูกดูสลัวนะครับ ส่วนตัวเมียที่เข้ากับตัวตัวตัวผู้ที่ผมนำเสนอคู่นี้ก็คือเป็น อ่า เป็นลูกเจ้าเหลืองสลัวนะครับส่วนตัวเมียนะครับ ที่เข้ากันนี่นะครับก็สามารถผสมกันได้ครับบ่ต้องห่วงนะครับเรื่อง อ่าเรื่องผสมกันเรื่องเลือดชิดเลือดหยังบ่มีนะครับผสมกันได้แน่นอนนะครับตัวผู้นี่บ่พลาดแน่นอนล่ะนะครับ ก็รูปทรงสวยนะครับรูปร่างดีนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตอนนี้ก็คืออ่า ทางซุ้มก็คือเร่งผลิตนะครับทายาทเจ้าหงดำนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับยอดจองก็ ประมาณสองคู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าหงดำนะครับก็โอ้มีพี่ชายคนมาจองสองสองท่านแล้วนะครับก็ส่งไก่ให้ก็ประมาณเมษานะครับช่วงเมษาสงกรานต์ล่ะนะครับหรือว่าช่วง ปลายเมษานี่แหละนะครับ ก็เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทายาทเจ้าหงดำ อ่าชุดนี้ผมก็ได้ใส่กับแม่หลักๆก็คือแม่ลูกลูกสาวเจ้าเหลืองสลัวเลยนะครับลูกสาวเหลืองสลัวนะครับอ่าต่อมาก็สิเอ่อได้ใส่กับลูกสาวเจ้าดูสลัวล่ะนะครับอ่าอีกเดือนกว่าๆนี่นะครับ ถ้าใกล้พร้อมผสมพร้อมไข่นี่นะครับแล้วก็ใส่กับลูกสาวเอ่อเจ้า เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก คือตัวใดนะครับคือตัวที่ผมไปฝากผสมมานะครับเจ้า เอ็ม สิบหก ก็คือไป ชนในสนามจริงนะครับชนะเอ่อเงิน หมื่นเงินแสนนะครับ ก็ให้ลูกดีนะครับบ่แม่นว่าพอชนะแล้วไปสมได้ตัวเมียมาแล้วเอามามาทำแม่ไก่เลยบ่ได้ครับผมก็ต้องเอามาเตะเบิ่งก่อน ผมเตะเบิ่งสุดตัวแล้วนะครับสำหรับลูกเจ้า เอ็ม สิบหก นะครับผมจับโยนใส่ตัวนั้นตัวนี้ครับไก่ตัวเมียนะครับ รั่วดีทุกตัวคือกันนะครับสำหรับลูก เอ็ม สิบหก ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเขากับ เอ่อเจ้าหงดำนะครับเขากับเจ้าหงดำเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนำแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับสายพันธุ์ เราปลาก๋อยสมัยใหม่เบอร์แข่งสมัยใหม่นะครับ ของจิ๊บ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับจากนั้นก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามเรื่อง ไก่ชนได้นะครับ หรือว่าบางท่านที่โทรเข้ามาแล้วผมบ่ได้รับสายผมก็ขอขออภัยหลายๆนะครับ บางทีก็เฮ็ดงานประจำนะครับเฮ็ดงานประจำนำก็โอ้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเป็นจังบุญจังคุณอยู่ดอกนะครับที่พี่น้องให้ความสนใจให้การติดตามให้การต้อนรับมา โดยดีเสมอมานะครับจังไรก็ถ้ามีโอกาสนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามา ศูนย์ หก สอง หก เก้ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า หรือว่าพี่น้องที่บ่เล่นโซเชียลก็ ถ้าจั่งใดก็โทรเข้ามาสอบถามเบอร์นี้แหละนะครับถ้าไว้ใจไว้วางใจนะครับในการคัดไก่นะครับเอ่ออันดับแรกก็คือคัดตำหนิก่อนนะครับตำหนิต้องบ่มีนะครับ ต้องบ่มีอันดับสองก็คือเรื่องเรื่องฝีมือฝีไม้ลายมือก็ว่ากันไปตามลำดับนะครับก็คือ ไก่บ่เคยเห็นเตะผมก็บอกว่าบ่เคยเห็นเตะนะครับแต่ไก่เคยเห็นแล้วผมก็ว่าฝีมือก็ เอ่อตามที่ผมบอกไปแหละนะครับ จั่งใดก็ อ่าฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันนะครับตอนนี้ก็กำลังอ่าสิเฮ็ดคอกผสมใหม่คือกันนะครับเฮ็ดคอกผสมเฮ็ดเพิ่มบ่แม่นเฮ็ดใหม่นะครับเฮ็ดเพิ่มอ่าปีที่แล้วน่ะคือเฮ็ดคอกไก่รุ่นนะครับปีนี้ก็คือสิเฮ็ดล็อกผสมนะครับเฮ็ดล็อกผสมก็เฮ็ดส่ำ อ่าส่ำแรงเจ้าของเบิ่งเบิ่งได้เบิ่งไหวนะครับประมาณยี่สิบ ล็อกประมาณนี้นะครับเบิ่งกับพ่อกับน้องนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่กันแล้วกันครับอ่าสายพันธุ์ อ่าสายพันธุ์ดีๆนะครับราคาพี่น้องจับต้องได้นะครับอ่าส่วนไก่รุ่นนะครับมีพี่น้องหลายท่านนะครับถามรุ่น สองสาม เดือนนะครับผมก็ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ ก็คือตามอายุนะครับผมแบ่งตามอายุเป็นคู่นะครับอ่ารุ่นหนึ่งเดือนนะครับก็แบ่งคู่ละหนึ่งใบเท่าอ่าบ่รวมค่าส่งรุ่นสองเดือนก็สองใบเท่าบ่รวมค่าส่งรุ่นสามเดือนก็สามใบเท่าบ่รวมค่าส่ง รุ่นสี่เดือนก็สี่ใบเท่าไม่รวมค่าส่งนะครับรุ่นห้าเดือนก็ห้าใบเท่าบ่รวมค่าส่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆแต่ว่าราคาก็คุยกันได้นะครับบ่แม่นว่า สิตึงอยู่ตลอดนะครับคุยกันได้นะครับพี่น้องเอ้าครับผมก็คนเว้าง่ายๆผมก็คือคนมาจากรากหญ้าคือกันนะครับรากหญ้าคือกันล่ะนะครับเฮาคนรากหญ้าคือกันบ่จำเป็นต้องไป อ่า หลงสายดังสายดีนะครับก็มี หลงสายดังนะครับหลงกระแสนะครับสายดีก็อ่าก็มีอยู่ถมเถไปเพราะว่าซุมื้อนี้สายพันธุ์มันถึงกันหมดแล้วนะครับถึงกันหมดแล้วอยู่หม้องใดก็มีสายพันธุ์ดีๆนะครับขอให้แต่ว่าเรา ใช้สายตาให้มันสำคัญที่สุดนะครับผมให้มันสำคัญที่สุดนะครับเงินทองก็บ่แม่นสิหามา ได้ง่ายๆนะครับซ้ำสิมาซื้อไก่นะครับแต่ละตัวนะครับ บางคนซื้อมาเป็นยี่สิบ สามสิบกล่องก็ยังบ่ทันถูกสเปกก็มีคือกันนะครับ ก็จั่งใดก็ขอเป็นตัวเลือกนะครับขอเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับให้พี่น้องชาวรากหญ้าเรา ลองเข้ามาเปิดใจอ่ารับเบิ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ก็คือ ตัวผมเองนะครับพัฒนาเพื่อจำหน่ายเท่านั้นนะครับ บ่แม่นว่าพัฒนาแล้ว สิกักไว้นะครับสิกักไว้ ไว้ถ้าเล่นเจ้าของนะครับบ่มีนะครับอันนี้ผมบ่ผมบ่ได้เล่นไก่นะครับคือพัฒนาแล้ว อ่าเพื่อแบ่งปันพี่น้องเราเอาไปต่อยอดในสนามจริงหรือว่าเอาไปต่อยอดพันธุกรรมอ่าในการเพาะอ่าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับก็อ่า จั่งใดก็ฝากติดตามนำแหน่กันแล้วกันครับช่อง YouTube จิ๊บ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับสุดท้ายนี้ก็ขอย้ำอีกเทื่อนึงครับว่าว่าคู่ที่ลงไปเมื่อวานนี้ที่ว่าไปขอนแก่นแล้วเพิ่นบ่รับก็คือได้เปลี่ยนเส้นทางการส่งให้พี่สาวทางระยองนะครับเพิ่นได้แบ่งปันไปให้คุณพ่อเพิ่นนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับทุกท่านที่ติดตามนะครับทุกท่านที่สนใจนะครับผมก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ